ทานโดยนัยยะที่ลึกซึ้งคือการให้ทานในอารมณ์อภัยทานอเวรทานอภยาปชาทาน นั่นคือตัวศีลห้านั่นเอง ตัวศีลห้าเนี่ยพระองค์บอกตรัสบอกเป็นมหาทานชั้นเลิศ โยมอยากให้ทานง่ายๆไม่มีเงินสักบาทรักษาศีลไปเลย เป็นการให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณในทานข้อที่หนึ่งในศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่สองโยมไม่ลักทรัพย์ ไม่ถือเอาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้เป็นการให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีประมาณ แค่โยมบังคับใจตนเองไม่ปล้นธนาคารเนี่ยเงินของชาวบ้านไม่ต้องสูญเสียต้องเยอะ ควบคุมใจตนเองดังนั้นทุกคนต้องรักษาตนเองพระองค์บอกการรักษาตนเองเป็นการรักษาผู้อื่นไปโดยอัตโนมัติดังนั้นการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นการรักษาตนและเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย สำรวมจิตอยู่กับกายเวทนาจิตธรรม คนบางคนไม่เข้าใจเห็นว่านึกว่าผู้เจ้าเห็นแก่ตัวให้รักษาตน ให้ดูแลตนเองให้ดี แต่นั่นแหละเป็นการดูแลสังคม เป็นการดูแลคนอื่น โยมรักษาตนเองด้วยการ เสพคบธรรมะ อดทนอดกลั้น เกิดความอาฆาตความพยาบาทมาแล้วอดทนอดกลั้นไม่ทำไปตามความคิดอกุศลนั้นคนอื่นได้รับการรักษาไหมเขาไม่ต้องเจ็บตัวเพราะเราใช่ไหม เขาไม่ต้องถูกทิ่มแทงด้วยหอกปากผู้เจ้าบอกคนเราเนี่ยใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงกัน ดังนั้นโสดาบันเนี่ยจะละตรงนี้ได้การขัดใจทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก นี้เป็นหนึ่งในคุณธรรมของโสดาบัน เห็นนะ เนี่ยสุตตะพวกนี้โยมต้องมีถ้าโยมมีสุตตะพวกนี้โยมจะเข้าใจชีวิตสังคมมันจะอยู่ง่ายสงบสุข และมันเป็นสัจจะที่ใช้ได้กับทุกคน คนทุกเชื้อชาติฝรั่งก็เป็นเราก็เป็น ดังนั้นโยมไปทุกสังคมจิตมันจะมาตรฐานเหมือนกันหมด และถ้าโยมเข้าใจอาการจิตอย่างนี้คือพระเจ้าบอกว่าถ้าฉลาดในวาระจิตของตนเนี่ยเธอจะฉลาดในวาระจิตคนอื่นเหมือนกัน โยมก็จะรู้เพราะจิตคนอื่นก็เหมือนกับเรา เราไม่ปรารถนา ที่จะถูกเขาฆ่า คนอื่นก็เหมือนเรา เราไม่ปรารถนาจะเสียทรัพย์สินเงินทองคนอื่นก็เหมือนกับเรา พระเจ้าบอกแล้วเธอจะเอาธรรมที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจไปมอบให้กับคนอื่นไหมล่ะ ก็ไม่สมควรใช่ไหม ดังนั้นนี่คือการบัญญัติศีลห้าของพระเจ้า อย่าเอาธรรมที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ที่ตนเองไม่ชอบใจ ไปมอบให้กับคนอื่นใช่ไหมเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน และนี่คือภัยเวร5ประการ เนี่ยโยมถ้าเข้าใจอย่างนี้โยมจะเข้าใจหลักการของ พระศาสดา ดังนั้นศีลห้ามันเป็นการไม่เบียดเบียนกันทั้งตนเองและสังคม และสังคมมันก็สงบเอง เพราะสังคมมันเกิดจากคนคนหนึ่งมาประกอบกันเป็นสังคมทุกคนรักษาตนเองสังคมถูกรักษาไปด้วยโดยอัตโนมัติ อย่าไปวิ่งรักษาสังคมโดยไม่รักษาตัวเอง นะ นี่ความจริงเป็นอย่างนี้เข้าใจนะ